สำหรับ วันนี้นะครับก็จะเป็นการฝึกเพื่อทำการตรวจสอบนะครับวันศุกร์นะครับ
ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นท่าเคารพ เมื่อกี้ท่าเคารพจากตรงหน้า ต่อไปเป็นท่าเคารพจากทางซ้าย เอาหันมาดูการปฏิบัติหันมาดู การปฏิบัติจะสั่ง ทางซ้ายระวังเหมือนเดิมให้กระตุกอกขึ้นมา วันนยาพุทธ
ผมพลทหารสราวุธมีแสงพร้อมที่จะทำการเล็ง3จุดครับ
เริ่ม
เตรียมยิง
ยกมาม้วนข้อเลย ม้วน เริ่มเลยแปะอาวุธ ไปหนึ่ง ไปเริ่มเลยเริ่มเลย จะไปไหนบอกว่าตั้งมือลงก่อน อะไร แปะอาวุธ
ตอนนี้ก็เป็นการฝึกซ้อมเข้าสถานีนะครับ
กำรอบครับกำรอบ กำดีๆครับนี่แหละ ร้อยยกเลย อันนี้ทำไมอันนี้มันหนักกว่าเท้ามือเท้าหมด เฮ้ยต้องมีท่าควยดีหนักกว่าเท้า อย่าให้ต้องเตือนเยอะ อัดปืนก็ไม่อีก ได้ไหม
บรรจุกระสุนใส่ซอง1 ซอง17 นัดบรรจุ
บรรจุกระสุนใส่ซอง1 ซอง17 นัดบรรจุ
นี่เป็นสถานีการยิงปืนเป็นคู่นะครับ
มือลงเนี่ยมือขวาเนี่ยต้องเร็วกว่านี้ตกใจ อะไร เดี๋ยว ไปเลย ออกสิทำไม
นอนเตรียมยิง
นอนเตรียมยิง
อะไร แก้วุฒิไปเลย สอง สาม สอง สี่อย่าให้ต้อง
บรรจุกระสุนใส่ซอง1 ซอง17 นัด1 นัดบรรจุ
บรรจุ
ตัวเล็ก อ่านท้ายมือ วีรพงศ์อ่านท้ายไหน
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
เคลื่อนที่ไปหน้า
เคลื่อนที่ไปหน้า
ด้วยวิธีการโผ
ไป
ไปเป็นลูก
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 เริ่มจากซ้ายไปขวา
เริ่มจากซ้ายไปขวา
พร้อมแล้วไปได้
ไปได้
แกนเกียรติ
ตั้งใจ ตั้งใจ
นี้ก็มี
ตั้งใจ
แขนซ้ายจับ
3 4 1 2 3 4 1
1 2 3 4 5
ปลดห้ามไกลลั่นไกลห้ามไกล
ตามระเบียบ
ปลดห้ามไกลลั่นไกลห้ามไกล
ผมพลทหารสมจิตสมบูรณ์ ขอที่จะทำการเล็งสามจุด
ปลดห้ามไกลลั่นไกลห้ามไกล
สายยิงการยิงปืนเป็นคู่นะครับ
ลั่นไกลห้ามไกล
ผมพลทหารเจริญพงศ์พวกกันพร้อมที่จะทำการเล็งสามจุดครับ
ปลดห้ามไกลลั่นไกลห้ามไกล
ตะลุมบอล
ตะลุมบอล ปลดห้ามไกลลั่นไกล
สุดละสุดละ
หยุดยิง
หยุดยิงหยุดยิงหยุดยิง
เสริมความมั่นคง
เสริมความมั่นคง
ลุก ลุก ตรวจอาวุธตรวจอาวุธ
1 2 3 ปลดห้ามไกลลั่นไกลห้ามไกล
ขวาหัน
หมายเลข4มาเลข3จุด
วิ่งวิ่ง อันไหน แบกอาวุธ102 เรียกครับผมบอกว่าแบกอาวุธ102ให้เขาบอกครับ เรียกใช่ไหมครับ เอาสั่ง อันไหน เรียกอาวุธ102อันไหนเรียกอาวุธ103เอาไม่ฟันมือชายเลย ต่อไปเปิดขั้นตอน อันไหน ไป เอา หนึ่ง สอง บอกว่าไม่มีการชักมือลง ทำไมเวโรจน์ชายมึงเลยหลายรอบแล้ว ท้ากับเพื่อนเลยกระตุ้นตัวเองหน่อยดิ เข้าใจไหม การยกปืนขึ้นมาเนี่ย ยกขึ้นมาม้วนปืน ม้วนให้มันเร็ว เก่งมือหน่อยเก่งข้อหน่อย คุมปืนได้ไหม
ตอนนี้ก็เป็นชั่วโมงการเล่นกีฬานะครับไอ้นี่เล่นกีฬาอะไรเนี่ยฮะ
นั่งฝอยครับ
ฮะ
นั่งโซเลกันครับ
กีฬาโซเลเป็นไงบ้างกีฬาอะไรนะ
นั่งโซเลกันครับไม่มีอะไรครับ
คอแห้งหมดแล้ว
อะไรนะ
วางแผนการใช้ วางแผนนัดเจอหลังวันลา
แล้วลานี่จะไปไหนเนี่ย
กลับบ้าน กลับบ้านสถานีแรกเนี่ยครับ
ใช่เหรอกลับบ้านใครวะกลับบ้านเพื่อนก่อน
บ้านหลังจากนั้นค่อยว่ากันใหม่
เฮ้ย
ที่อุดรครับ
อะไรนะอุดรเลยเหรอ่ะกลับยังไงขึ้นรถที่หมอชิด วางแผนกลับบ้านแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูทหารใหม่กำลังเตะบอลกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ทหารใหม่นะครับเตะบอลกับครูนะครับ ทีมถอดเสื้อกับไม่ถอดเสื้อนะครับทหารใหม่ ตอนนี้ก็เป็นการผ่อนคลายนะครับการผ่อนคลายในการเตะบอลนะครับ อันนี้กองเชียร์อะไรเนี่ยกองเชียร์ครับโอ้โหกองเชียร์ นี่กองเชียร์ของเรานะครับ เฮ้ยทหารใหม่อย่านั่งกอดเข่าดิอย่านั่งกอดเข่านั่งดีๆดินั่งดีๆดิแป๊บนึงขอถ่ายคลิปไป
มือโบสนา คุณโหบ่เคยแดกใครเด้อ กูบ่มีใครแดก
ต้องสลีปเนี่ยแบบมึนๆอย่างเงี้ยตัวแดกอะตัวแดก
ป่ามะพร้าวเลยมาขายถิ่น
ถ้าเป็นครู โอ้ ให้พี่เพชรก็บอก โอ้บ่ชั่วหลายกูมีมือนี่ล่ะผมเล่นบ่ได้ซื่อ
ก็เลี้ยวเว้ยกวางนาก็เลี้ยวเว้ย
มันแล่นออก
มันไปปล่อยมา
ตอนนี้ก็ทำการ เล่นฟุตบอลนะครับ ของน้องๆทหารใหม่นะครับ เป็นการเล่นกีฬานะครับเพื่อผ่อนคลายนะครับ อันนี้นั่งปรึกษา อันนี้ทำอะไรนั่งปรึกษากันละ
นั่ง
อ๋อนั่งปรึกษา เฮ้ย
รอวันขึ้นกองร้อยครับ
วันนี้ได้เล่นโทรศัพท์แล้ววันนี้ ไอ้แก๊งนี้ทำอะไรกันแก๊งนี้ อ่ะ โอ้มีอาหารพิเศษด้วย
นั่งปรึกษาธุรกิจครับ
ปรึกษาธุรกิจอีกแล้ว เฮ้ยทำไมเต้นสู้สลีปไม่ได้วะยอดไม่ได้เลยโอ้โหหน้าตาไม่ได้อะ
ต้องเต้นท่าวันเค
ใช่เหรอ
ไม่หรอ
โอ้ยหล่อแสดงว่าเขาไม่ชอบคนหล่อแล้ว
เขาชอบติดตลก
เออสลีปเต้นทีเป็นหมื่น
บ้านรวยนะครับ
เฮ้ย
แต่บ้านรวยครับ
ต้องเต้นท่าอะไรวะต้องเต้นท่าเองวะ
สวยด้วย
นี่ก็ฝากอะไรถึงแม่ยกไหม
ก็ ไม่รู้
ฝากซื้อขนมให้ผมหน่อยครับ ฝากซื้อขนมอยากกินขนมไหม
อยากกินขนมครับ
ตอนนี้อยากกินขนมแบบอะไรบ้าง
ขนมปี๊บขนมปี๊บครับ
บอกจะมีใครใจดีไหมมี
ขอสักปี๊บหนึ่งครับ
ปี๊บหนึ่งไม่พอไหมปี๊บหนึ่งมันมีกี่ชิ้นวะปี๊บหนึ่งมีกี่ชิ้น ต้องครับ ปี๊บหนึ่งมันมีกี่ชิ้น
เยอะอยู่ครับ
นะมันคนละกี่ชิ้นนะได้อยู่80คนมันถึง80ชิ้นนะ
ถึงครับเลยด้วย
นี่ครับ เดี๋ยวรอแม่ยกส่งมาให้นะครับ <laughs> วันไหนไม่รู้ เดี๋ยวมาดูแก๊งนี้บ้างแก๊งนี้บ้าง แก๊งนี้ว่าไงเนี่ยแก๊งนี้เอ้ยอย่านั่งกอดคออย่านั่งกอดคอเออห้ามนั่งกอดคอ เอ๊ะฝากอะไรไหมฝากอะไรนะฝากอะไรถึงแม่ยกพ่อยกไหม ฝากอะไรไหม
ฝากความคิดถึงครับ
เฮ้ยบอกว่าฝากอะไรไหมบอกแม่ยกมีอะไรมาฝากไหมขนมปงขนมอยากกินอะไรบ้าง
อยากกินทุเรียนครับ
โอ้ยกินทุเรียน เอาที่มันเป็นไม่ได้ดิ
อยากกินพวกปันโอพวกโอริโอครับ
อ๋อเผื่อมีใครใจดีเอาเผื่อใครใจดีส่งมาให้ เอาได้กินจริงนะเนี่ย แล้วขอได้กินจริงนะเนี่ย ฝากอะไรไหม
ฝากขนมครับ
ขาขนม
ใช่ครับ
มันต้องกินแบบไม่ใช่ว่ากินคนเดียวนะมันต้อง80คนอ่ะ80คนต้องได้กินอ่ะอะไรที่มันเป็นไปได้ไม่ใช่ว่าขนมปัง ก้อนเดียวอ๋อก้อนเดียว
ขนมปี๊บครับขนมปี๊บ
อันนี้ก็ขนมปี๊บแบบกลุ่มนั้นอีกแล้วนะครับกลุ่มนั้นก็ขนมปี๊บนะครับตอนนี้อยากกินขนมปี๊บมาก เดี๋ยวรอผู้สนับสนุนหลักผู้ใจดีนะครับ
กินขนมปี๊บขาไก่ครับ
ฮะ
อยากกินขนมปี๊บขาไก่ครับ
อันนี้ขนมปี๊บขาไก่
ขาไก่ครับ
เรารอดูว่านะครับน้องๆทหารใหม่จะได้กินหรือเปล่านะครับมี ผู้สนับสนุนใจดีนะครับ เนี่ยครับนี่เดี๋ยวผมลงคลิปไปนะครับน้องๆกลุ่มนี้ไปกลุ่มนี้นะ ตอนนี้ฝากอะไรถึงแม่ยกบ้างเนี่ยแม่ยกบ้าง ฮะฝากอะไรบ้าง
ผมไม่รู้จะฝากอะไรมั้ง
แบบว่าอยากกินขนมอะไรประมาณนี้หัวหน้าว่าไง
อยากกินลูกชิ้นทอดมากๆเลยครับ
โอ้ลูกชิ้นทอดแบบอะไรที่มันเป็นไปได้แบบว่า80คนน่ะที่กินได้
เป็นขนมปี๊บก็ได้ครับ
ขนมปี๊บ
เป็นขนมปี๊บแบบคุกกี้เยอะๆขาไก่ใช่ครับขาไก่ปี๊บมาเลยครับขอสัก2ปี๊บครับ
อ๋อนี่นะครับจากหัวหน้ารุ่นนะครับถ้าใครที่เห็นคลิปนี้นะครับหัวหน้ารุ่นบอกขนมปี๊บสัก2ปี๊บใช่ไหม80คน
2ปี๊บครับ
โอเคครับจากหัวหน้ารุ่นนะครับก็รอสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์ใจดีนะครับส่งมาให้นะครับน้องๆทหารใหม่เราก็ไปลุ้นกับน้องๆทหารใหม่ว่า จะได้กินหรือเปล่านะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะ <laughs> ตอนนี้อะไรนะน้ำเปล่าอร่อยไหม <laughs> ตอนนี้น้ำเปล่าก็อร่อยครับ <laughs> เฮ้ยฝากอะไรถึงเมียบ้างตอนนี้
ความคิดถึงครับเป็นห่วงครับ เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วครับไม่เป็นไร
กลับบ้านไปในเมียคลอดพอดี ไก่
ครับผม
<laughs> คลอดยังตอนนี้ใกล้ละ
ยังครับ
วันที่เท่าไหร่นะ20
กรกฎาคมครับ
กรกฎาคมล่ะ
เพราะว่ากำหนดคลอดครับแต่ว่า ครบ9 เดือนก็เดือนนี้
ครบ9 เดือนครับ โอเคนะครับเนี่ยฝากนะครับ ว่าไง <laughs> ความคิดถึงนะครับความคิดถึง ร้องเพลง
ร้องไม่เป็น
ฮะร้องไม่เป็น
ร้องไม่ได้ครับเจ็บคอ
เจ็บคอ อันนี้ล่ะ เผื่อได้ขนมปี๊บ ฮะ หัวเราะยิ้มไปก่อนนะครับยิ้มไปก่อนยิ้มไปก่อน ว่าเดี๋ยวมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับส่งขนมปี๊บมาให้น้องๆทหารใหม่ได้นะครับ ผ่านหน้าจอนี้นะครับ <laughs> นี่ เยี่ยมเยี่ยม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ เอ้ยสลีปเจอน้องสลีปแล้วก่อนจากนะครับสลีปว่าไงฝากอะไรถึง FC
ฝากขนมให้กินหน่อยครับ
เฮ้ยเป็นดาวเป็นดาวเป็นดาว
อันฝากขนมให้กินนะครับอันหิวแล้ว <laughs> ยวนปตออก2,400ครับ อยู่ในเขตกรุงเทพนี่แหละ ฝากถึง FC เนี่ยอยู่นี่ขาดแค่ขนมแห้ง
สิทธิ์ว่าไงสิทธิ์ว่าไงฝากอะไรถึงยายไหม
ฝากอยู่ครับฝากความคิดฮอดอยู่ครับวันที่5เจอกันครับแล้วซื้อของลงไปฝาก
วันที่5เจอกันนะครับจากน้องสิทธิ์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจน้องๆทหารใหม่ครับวันนี้ครับเวลาพักผ่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาติดตามนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หลังจาก พักผ่อนเสร็จนะครับ วันนี้ก็มารับประทานอาหารกันอีกแล้วนะครับ ข้าวเยอะมาก ทหารใหม่ก็เจริญอาหารขึ้นทุกวันนะครับข้าวเยอะมากครับเนี่ย บรรยากาศกินข้าววันนี้ก็ แค่นี้นะครับ นี่มีน้องๆมารับอะไร กินข้าวไม่อิ่ม สามารถรับอะไรได้นะครับ ทหารใหม่กินแบบเยอะมากนะครับ กินยังไงก็ไม่อิ่มนะครับตอนนี้ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ